เล่มที่ สี่สิบเอ็ด ใน สี่สิบห้า เล่มนะครับ สำหรับนะครับเล่มนี้นะครับก็เป็นปัฏฐานนะครับคัมภีร์ปัฏฐานภาคสอง นะครับอภิธรรมปิฎกนะครับ ก็คือเป็นการอธิบายต่อจากเล่มที่ สี่สิบ นะครับก็คือ เล่มที่ สี่สิบเอ็ด นี้เป็นปัฏฐานคือเกี่ยวกับ ปัจจัยประการต่างๆเป็นเหตุนะครับ แต่อธิบายนะครับ โดยอธิบายแบบอนุโลมติปัฏฐานก็คือการอธิบายความเป็นปัจจัยแห่งธรรมทั้งหลายนะครับก็โดยใช้หัวข้อธรรม จากธรรมสังคีนีนะครับมาอธิบายแบบอนุโลมโดยก็คือไม่ใช่แบบปฏิเสธนะครับ จะเป็นอนุโลมปัฏฐานนะครับ อธิบายแบบลึกซึ้งนะครับ แล้วก็มีความยากแล้วก็ยาวพิสดาร ถือว่าเป็นคัมภีร์ ที่วิจิตรละเอียดนะครับลึกซึ้งนะครับศึกษาต่อที่เล่ม สี่สิบเอ็ด ได้นะครับขอบคุณมากครับ